เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 พันตำรวจโทณัฐพงษ์ ใจสมุทร สารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ในฐานะประธานเครือข่ายธนาคารปูม้า อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เข้าร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสารักษ์ป่าชายเลน หาดปากเมงเฉลิมพระเกียรติ ณ พื้นที่หาดปากเมง หมู่ 4 ตำบลไม้ฝาก อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง พร้อมด้วยประชาชนและข้าราชการหลายหน่วยงานในจังหวัดตรัง โดยมีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และประธานสมาคมชาวปากใต้ เป็นประธานในพิธีในกิจกรรม ซึ่งได้ร่วมกันปล่อยแม่พันธุ์ปูม้าจำนวนทั้งสิ้น 250 ตัว ปล่อยลูกปูม้าในระยะสุยะจำนวนประมาณ 1,500,000 ตัว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดกิจกรรมขึ้น โดยมีทางเครือข่ายธนาคารปูม้าจังหวัดตรัง เตรียมลูกปูม้าให้ทางผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ
หย่อนไปเลย